เป็นรูมาละโอเค แล้วก็แกะเลยครับเงียบ อันแน่อันแน่ เอาแล้วนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กันในช่อง ดาร์กลู อม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ อยู่กันในพัสดุที่ส่งมาจาก Lazada นะครับผมผมจากสั่งมาจาก Lazada นะครับผมนั่นก็คือกระเป๋า พับจี Level สิบสาม นะครับผมซึ่งมันมีราคาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับผมรวมส่งนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในนะครับเพราะว่ายังไม่ได้แกะนะครับผมเขาเพิ่งส่งมาวันนี้นะใช้เวลาส่งประมาณ สามวันหรือเปล่า สามสี่ วันเนี่ยครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับผมก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับผมกระเป๋า พับจี Level สามนะแล้วผมก็จะได้ทำการชำแหละมันด้วยมีดนะครับผม เอาเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะ ผมจะอ่าแกะมันยังไงดีวะเนี่ย กรีด กรีดไปแล้วก็ มันมือเดียวครับมันยากโอเคโอเคโอเคเป็นรูมาละเป็นรูมาละ เป็นรูมาละโอเค แล้วก็แกะเลยครับเงียบ อันแน่อันแน่ อันแน่เฮ้ย ก็จะได้เจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ แกะยากเว้ย ขอโทษนะครับ แกะยากไปหน่อย อ่า โอเค อืม ก็มาเจอหน้าตาประมาณนี้นะฮะ มันเป็นเวลเวลสามตรงไหนวะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เย็นๆนะครับดูไปลุ้นๆไปตามผมนะครับมันจะเป็นผ้าคีริ้วหรือเปล่า นี่แน่ นี่แน่โอเค นี่ไม่เกี่ยว ออกไป ขอโทษนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวออกไป นี่คือกระเป๋านะครับ โอเค ขอโทษที่ต้องใช้เท้านะครับเพราะว่าผมถือกล้องแล้วก็ถ่ายมือเดียวฮั่นแน่กระเป๋าเวลสามจริงๆด้วย ขอสุมานะครับผมเงียบ <laughs> โอเคนะครับนี่คือ นี่คือกระเป๋าเวลสามนะครับ พับจีนะฮะ นี่นะครับผม งานก็ สมกับราคานะครับผมไปอ่านรีวิวว่ามันบางมันก็บาง มันก็บางอยู่นะครับแต่ เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับขอใช้อนุญาตใช้เท้านะครับในราคาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทรวมส่งเรียบร้อยนะครับมันก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่นะครับเนี่ย ก็สมกับราคาผมว่าคุ้มกับราคานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ กระเป๋า พับจี Mobile หรือเปล่าใช่ไหม ก็คือกระเป๋าพับจีอะไรครับ จะ mobile ไม่ mobile ก็เรื่องของมันเนาะ ในราคาที่สามารถเก็บเงินไปโรงเรียนแล้วก็ซื้อไปโรงเรียนนะครับผม ซื้อไปอวดเพื่อนๆได้นะครับผม detail ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ผมว่านะ ก็ใส่แบบเท่ๆได้เลย ใส่แบบ อือหือ ผมก็สั่งมาจาก Lazada นะครับเนี่ย ใช้เวลาส่งประมาณ สามสี่ วันนะฮะ ก็โอเคอยู่นะครับผม ก็ประมาณแค่นี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะนะ ก็ต้องเอ่ยคำว่า อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ทุยอย่าลืมกดไลค์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ